สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งนะครับผมเป็นรถ มือสองนะครับของทางร้านนะครับผม พอดี FC มันขอมาครับอยากให้รีวิวนะครับผมเดี๋ยวจะรีวิวไปทีละคันเลยนะครับ ตอนนี้รถมือสองกับบ่ค่อยมีนะครับผม ก็มีบ่กี่คันนะครับ เห็นหลักๆเลยก็จะเป็น 610S นะครับผม ตัวนี้ เป็นรถ75แรงม้าครับเป็นรถโฉมเก่าครับเครื่องดำนะครับเครื่องดำ นะครับ เครื่องดำ เบื้องยางครับยางนี่ยังหนาๆเลยครับ นะครับ เป็นยาง ค่อนข้างที่จะ ใหม่อยู่นะครับ ยางหนาๆเลย <coughs> นะครับผม มีกระบอกช่วยยกไข่ครับทั้งสองคันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวไปทีละคันนะครับ 75แรงม้านะครับ ตัวรถนะครับผมพร้อมอุปกรณ์2อย่างนะครับ มีใบมีดด้านหน้านะครับ แล้วก็ ผานพ่วนนะครับ7ใบ ตัวนี้7ใบนะครับมี6กับ7นะครับให้เลือกเอานะครับ นะครับผม ลักษณะตัวรถกะสภาพกะ 60% ได้ครับ 60-70% ได้อยู่นะครับ รถมือสองนะครับกะขายตามสภาพครับ บางคันอาจลูกค้าอยากให้บิวไหมดีครับบิวได้ครับบิวได้ นะครับ ส่วนในเรื่องของราคาครับตัวนี้ราคาอยู่ที่600,000 640,000นะครับ 640,000ราคาก็ถือว่าแพงครับแพงอยู่ นะครับ สิได้เวียดนา2ก้อนนะครับ2ก้อน เวียดหลัง อีก2ก้อนครับข้างละ2ก้อนเป็น4ก้อนพอดีนะครับ ตัวนี้ก็ เข็มไม้นะครับเข็มไม้1,900นะครับ1,900 ชั่วโมง นะครับ เหมาะสำหรับงานหนักๆนะครับงานดันนี่นะครับผม เหมาะเลย รถใหญ่ดีครับ รถใหญ่ดี เป็นเครื่องดำครับเครื่องดำเข้าหน้าสีดำนะครับ <laughs> นะครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นต่อไปเลยครับผมขั้นต่อไป คือกันครับ 5610S คือกันนะครับ คือกันหมดทุกอย่างเลยครับที่ผมเห็นก็จะต่างตรงที่หลังคานะครับผมบางคน คล้ายๆกันนะครับ คันนี้ก็ 620,000ครับ 620,000นะครับ คือกันเวท ทั้งหน้าสองก้อน แต่ว่าสิบ่มีเวทหลังครับ เดี๋ยวตัวนี้ บ่รู้ว่าเวทหลังอยู่ไสนะครับ อาจจะบ่มีครับผมคันนี้ นะครับมีกระบอกช่วยยกคือกัน นะครับ ผานเลือกได้ครับ เป็นผาน6หรือว่าผาน7นะครับ เลือกได้ สามสูบเทอร์โบครับ สามสูบเทอร์โบ75แรงม้าครับ คือกันเลยครับ กับคันข้างหลังเมื่อกี้นั่น นะครับ ก็ สภาพกับพอๆกันครับ เยอะนิดหน่อย <laughs> เยอะนิดหน่อยครับ 620,000นะครับ มาเอารถ <laughs> นะครับ ราคากัน ถือว่าค่อนข้างที่จะแพงอยู่หน่อยนึงครับ แต่ว่ายางเป็นยางใหม่ครับ เพิ่นใส่น่าจะใส่ยางใหม่มานะครับ สองคันนี้ยางหลังใหม่คันนี้ จะได้ยางดังยางหน้าใหม่พร้อมนะครับ แบตก็บ่มีนะครับบ่ได้สตาร์ทฟังเสียงให้ฟังนะครับ เดี๋ยวก็รีวิวเบื้องต้นไปก่อนนะครับ ทุก เกียร์เกอร์หรือว่าอิหยังทุกอย่างนะครับยังสมบูรณ์แบบนะครับ สมบูรณ์แบบทุกคันเลย นะครับบ่ คันนี้ กี่ชั่วโมงเนาะ คันนี้จะ2,000ชั่วโมงครับ เดี๋ยวมาไกลๆเลยครับ 2,638ชั่วโมงนะครับ ครับ การรถมือสองก็ต้องยอมรับในสภาพนะครับ เพราะว่าเป็นรถมือสองนะครับ แต่ว่าไอ้ฝาข้างๆยังครบนะครับ <laughs> ยังครบนะครับ นะครับ สภาพก็อาจจะบ่งามคือรถใหม่ปานใดนะครับผม เพราะว่าเป็นรถมือสองนะครับ พอดี FC เพิ่นขอมาครับ ก็เลยรีวิวให้เบิ่งครับ นะครับ รถจอห์นเดียร์นะครับ มาเบิ่งตัวน้อยครับ ตัวน้อยในอุปกรณ์3อย่างครับ เป็นผาน Green System นะครับ โรตารี่ Green System นะครับ ตัวนี้นะครับโรตารี่ จะเป็นแบบ เป็นเฟืองนะครับผมบ่แม่นโซ่เด้อเป็นเฟืองครับ เป็นเฟือง อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าก็เป็นของ Green System ครับ เป็น Green System ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าเป็นคานหนาหน่อยครับคันนี้คานหนาหน่อย นะครับคานหนาหน่อย เลขไมล์ครับ เปิดบ่ได้ครับ เพราะว่าไอ้บ่มีแบตเตอรี่ครับคันนี้เพิ่นถอดออกนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับผม คันนี้ก็ถือว่างามนะครับผมบ่มีหม่องรั่วซึมเลยนะครับแห้งๆนะครับ เพราะหลังแห้งๆเลยนะครับ เครื่องก็แห้งๆครับ บ่มีหม่องรั่วซึมเลยนะครับ สภาพโอเคพร้อมใช้งานนะครับพร้อมใช้งานนะครับ ส่วนเรื่องของราคานะครับผมอุปกรณ์3อย่าง อุปกรณ์3อย่าง ราคา 510,000ครับ 510,000นะครับ อันนี้ราคาเงินสดนะครับผมนะครับ ดาวน์ได้ครับ สามคันนี้ดาวน์ได้ครับ ดาวน์เริ่มต้นที่ 50%ครับ หรือว่าดาวน์ครึ่งหนึ่งนะครับผม คันนี้อุปกรณ์2อย่างคันนั้นก็อุปกรณ์2อย่างนะครับผมรถใหญ่ได้พานแล้วก็ไม่มีด้านหน้านะครับ สองคันใหญ่คือกันเลยนะครับ ถ้าเป็นเงินสดนะครับ ผมก็ลองเข้ามาคุยราคาได้ครับ ลองเข้ามาคุยราคากันก่อนนะครับผม เพื่อมันอาจจะลดให้นะครับ ผมคิดว่าลดได้ครับ ราคาลดได้แน่นอนนะครับท่านใดที่บ่ใส่ในงานรับจ้างนะครับ พอใส่แต่ของเจ้าของนะครับก็ลองแวะเข้ามาเบิ่งได้ครับ แวะเข้ามาเบิ่งนะครับรถใหม่รถมือสองนะครับ ผมแวะเข้ามาเบิ่งก่อนได้ครับ สอบถามเบื้องต้นได้ครับคันนี้510,000 510,000นะครับ อุปกรณ์ครบส่วนคันใหญ่อุปกรณ์2อย่างนะครับ 620,000แล้วก็640,000นะครับถามว่าแพงบ่ก็ค่อนข้างที่จะแพงอยู่ครับผม <laughs> ค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะครับ พอดี FC เพิ่นขอมาครับ ก็เลยแวะมาถ่ายเบิ่งนะครับ ผมนะครับ ผมก็อาจจะถ่ายลงหลายรอบแล้วล่ะนะครับ ผมก็บ่เป็นหยังครับเพิ่นขอมาก็ถ่ายให้ครับท่านใดสนใจบ่ว่าจะเป็นรถใหม่รถมือสองครับ ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยครับนะครับผม ติดต่อเข้ามาสอบถามเบื้องต้นได้เลยนะครับ ผมเบอร์โทรนะครับ ผมสามารถติดต่อได้ที่ 0802829258 ครับเซลบิ๊กนะครับผมประมาณนี้นะครับผมรถใหม่ก็มีหลายคันครับผมรถ90แรง76แรงนะครับ มีเบิดเลยนะครับอุปกรณ์นะครับ เครื่องหยอดข้าวหยอดข้าวโพดนะครับ มีนะครับท่านไหนนะครับที่สนใจก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับท่านไหนนะครับ ผมอยากให้รีวิวหยังก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ ผมนะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ